สบายดีเนาะหมู่จะเบิดบ่นี่อ๋ออ๋อมีแต่ตัวเยอะๆ2 4 6ตัวจักคอนลูกเจ้านี่13 13คน i ๊า13คน13คนแข็งแฮงอีหลีเนาะอีแม่เนาะมันสุดเองเลยอ่ะเออเอาจนมันตุดเองเลยเนาะ จ่างขาใส่หลือได้เนาะปลาอย่างนี้ไอ้ปลาปลาจัดปลาชีปลาจัดเออขออนุญาตถามที่พ่ออันซื่ออย่างตัวอีตัยอีตัวอผู้ก๊กหรือกุ้ยผู้ที่สองเนยโฮยโฮยผู้ที่สามชยอืออาไรต่อไปโชยเลยอือลุยอือดุยได้หมดหื่อไง สวัสดีนะ้องธรรมภู้ชมพบกับบัตรคำหน้าไกานะ่เนาะวัอน,นี้บัตรคำก็ได้มีโอกาสมาคุ้มหินเสาเนาะบ้านคฟนแก้วซึ่งว่าจะมาจิตตะเบื้องภาพบรรยากาศวิถีชีวิตเฮือนซานของเพื่อนอยู่ในคุ้มนี้นะสำหรับภาพบรรยากาศเป็นอะไรกันครให้ท่านผู้ชมติดตามภูษ่มไปพร้มอมๆกับบัตรคำนะอ่านี่เนาะท่านผู้ชมตาวินไกลจะตกดินเนาะคือบัตรคำม,มาหนีกัประมาณห้าห้าโมงครึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบื้องเฮือนซานเพื่อ นกำลังเฮ็ดอีสักร์โอ้เบิ่งเราเข้าเพิ่นสบายดีไอสบายดีสบายดีปครอบครัวใหญ่เติบเนาะนี่เนาะอ๋อสารในสังกันนี่ฮะจันใส่อยู่น้ำเซนี่หว่เอ่อป่ายังสลายทึกนี่ ลูกหลานหลายเนาะลูกวัดว่านี่ออจะค้นลูกเจ้านี้สิบสามสิบคนสิบสาคนโอ้ผู้ก๊กจะปีแลวผู้ก๊กฮะโอ้แจิตสแปดนะผู้ก๊กเจ็เดสแปดเเนาะพลูกเพิ่มสิมบสามคนไ่แม่พันฮะ อันนั้นบอกเบิ่งไปเบิ่งก h นดูลูก13คนฮู้เบิงเบิ่งมาสัมภาษณ์เบิ่งอีแม่ก่อนยังเบิดเนาะลูก13คนนี่เนาะอ๋13คนแข็งแฮงอีหลีเนาะอีแม่เนาะมันสุดเองเลยอ่ะเออเอาจนมันตุดเองเลยเนาะโอ้ง เก่งเนาะผู้หญิงนี่ถ้ามีลูกพอดิสิบสามคนท่านผู้ชม,มแต่ว่าเพิ่นยังแข็งแหงอยู่เนาะถือว่าบ่ได้กินเฮือนกินยาเลยเนาะแม่เนาะบ่ได้กินเลยปล่อยตามธรรมชาติเลยมีละเอามีละเอาเลยเนาะมีละเอามีละเอาปีละลูกฮะเออปีละลูก <laughs> ท้ายปีหัวปีบอกายปีหัวปีคนน่ะลูกเพิ่นน่ะผู้ชายจะคนนี่ผู้ชายนี่ป่า,าต้องคือมีแต่ผู้ชายบ่เคย เจ็ดคนโอ้ผู้ชายเจ็ดผู้หญ,ญิงหกเกือบคนละครึ่งแม่นเบิดหนนี่ฮะ mm hmm. ลานก็นมีแล้วมีลานนะยังบัท่านได้มีไผเอาลูกเอาเมียเนาะเอานี่แล้วเอาแน่แล้วแต่ยังบัท่านได้มีเนาะเออปอลูกเพืเอบสิบสามคนท่านผู้ชม <c ười> แม่นเบิดน,นี่เนะ <c ười> าะไล่นี่เอาเอาเอาเ,อาเอาข้าใจละลายเนื้อเข้าใจเข้าใจ ท่านผู้ชมหลังจากที่บัตคคำลงไปเบื้องครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าเพื่อนมีลูกสิบสามคนท่านผู้ชมบัตรนี้บาแต่คำากษสรได้ออกเดินทางไปยังบ้าน้าซ์ดซอนต่อเนาะบัดนี้ นี่ก็ได้มาหอดหาดซอนเนาะแต่ว่าหินขาวนี่ก็เทิ่อนมาแล้วมาหอดเลยเนาะหลังจากที่ออกจากหินขาวมาเนาะเราก็มาหาดซอนซึ่งหาดซอนนี่อันนี้เป็นอีกคุ้มหนึ่งเนาะแต่ว่ายังมีอีกอยู่ฝากเซพยองเนาะโอ้คนกําลังเกือตัวหมูเดี๋ยวสิบพานให้พุ่มสมัยบง Này hao, chờ phần phần con lăng cửa mù phần ạ Oh, mù chắc tổ nhớ thế, đấy Mình tổ nhớ nhớ, nhớ nó. Oh Sao bài đi nó Mù chắc bớt vô này Oh Oh, ah, mình chắc tổ nhớ nhớ 2, 4, tổ ลูกมันบมมีนะปะ่าลูกบนนี่ฮะป่าขายนะบนนี่แหะเพิ่งจะขายไหมตัวถ้าไดโลขายเป็นโลอ่ะขายเป็นตัวเลยตัวเท่าไรง่ายไนมตัวละล้านกิจตัวละล้านกิจนะอ๋อหลายเติมมะเขือเพิ่มเท่านึงนี่นก็เนาะ เฮ็ยเข้าไปวะนี่หกตัวตัวละล้านกีบตัวไหนตัวไหนล้านหาตัวฟุ้นบ่หาตัวไงบตละล้านเบิดขายซ้ร็กันเลยอือตัวล้านกีบท่านผู้ชมตัวล้านกีบนี่เนาะโอ้เป็นกำลังกินตัวหมูอยู่จะคอนอยู่เหินเจ้ามีหลายคนเนาะโอ้ตัวละล้าน อ่นนี่เด้อท่านผู้ชมใครอยากซื้อก็ติดต่อได้ใหญ่เติมเนาะตัวนี้ละแม่มันบอกเลยแม่มเอาไวนะ้เนาะป้าตัวบ้ากใหญ่ลนะ่ะ <laughs> ตัวหมูเพิ่นกำลังกินห้ามเลยเนาะท่านผู้ชม หลังจากที่ทีมง,งานพวกเข้าไปหัดซ่อนแล้วก็ได้กลับมาหินข่าวอีกคือเกขาเนาะเบึงส่วนพักส่วนหญ้าเพื่อน,นยามช่วงแรงๆนี่เพื่อนกำลังเฮ็ดยูเ่เฮ็ดกินโอ้ผักลาบปกุปกปกัปกปกุกปักสบายดีทุกคนอยู่ดีไม่แห้งอยู่บอ่อ๋ออ๋อเฮือนไอ้น้องกันบมดนี่สองสามหลังนี่อันนี้กับแม่นเฮือนหอเหรอ,หอเอเพื่อ,อนดัมไท่เออเฮือนครัวซื่อเนาะอ่าเฮือนครัวเพิน่น ตำลังให้ฉันกินวะนี่แกงมุกปลาน้อยโอ้มุกแล้วมุกแล้วโอ้พาไปเบิ้งเฮือนคุ้นไอ้ดูไปไปเบิ้งให้พาไปเบิงนะ้งแนี่ยของอยู่ของกินของพี่น้องชาวบ้านหินขาววนะซื้อบ้านนะี่คุ้มนี่นหินขาวเนาะคุ้มหินขาวหินขาวนะอ่าบ้านโพนแก้วเ,เมืองยอมราชแข่งขมวดนาะท่านนะาผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไหนนะเนาะขึ้นเลยเออเฮือนครัวเพื่อนท่านผู้ชมตัวนี้เนะี่ย อกินแรงนอนี่ย่างตี้กำลังเฮ็ดกินเอ้เดินกำลังดังไฟเฮ็ดกินนี่ท่านผู้ชมมุกป่าเนาะมุกป่าเฮ็ดมุกป่าโอ้กขอบใจหลายๆขอบใจขอบใจอยากเนาะเอาสิไปเฮือนลูกทรายเพคนอีพ่อซื้ออย่างก็พ่อขออนี่ถามทำพองทำพองเนาะลูกทรายเจ้าบ่ผู้นี้อ่องเฮือนไหมวะอ่องเฮือนไหมเออซื้อยังเพคนซื้อยัง กระแย่กระเย่กะเยโอ้ขออนุญาตขึ้นเด้อขึ si em mi, ้นรถขออนุญาตขึ si ้นเด้อท BE ุกคนเด้อสบายดีสบายดีเอานอนบนนี้ฮะเออโอ้ยมืดละที่เราทำบุษมขำแล้วทำบุษมไปมาเพื่อนจักจักคนอยู่เฮือนเจ้านี่สี่คนลูกสองคน ผู้หญิงหนึ่งไซดหนึ่งเนาะอเอ่อผัวเจ้าละซื้อกะแย่กะแย่วเจ้าเด้ชื่อเต็กลูกเจ้าเด้ผู้นี้ชื่อเพ็กเจ้าละซื้อชื่อเต็กผู้น้อยนี่ชื่อเพ็กเพ็กอันผู้นอนอยู่เนีย่ยแจ็คแจ็คเออแท็กแพ็กแจ็คเนาะเออมีแต่สละแอกเนาะขากเนาะท่านผู้ชมเออเอากันจักปีละเออลายแล้วเอาหลายปีแล้วเนาะเธอแต่งงานได้หลายปีแล้วเนาะ ผู้กกจักปีผู้กกจันี่ลูกผู้กกเจ้าจักปีละชื่อยู่บ่บ่ชื่อเลยเออผัวไปใส่มื้อนี้ไปการไปเฮ็ดแล้วอืมไปเฮ็ดเวียกซอกหาเฮ็ดเวียกเนาะโอ้เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอ่าอีกครอบครัวเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่กันอ่า4คนผัวเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะแ่ยแต่เจ้าที่ว่าเอาเอาลูก2คนอยู่เฮือนนี่เนาะ เข้ากินเนาได้กินยุ้ยเสยเอายุ้ไเสซื่อซื้อกินอืมเออลูกคนนี้น้ทาทำผสมเดียวจะให้ทำผสมเบิ้งของยุของกินเพิ่นเนาะเออนี่แกงหอยแกงหอยทำผสมไหมถือว่ากินแต่สามไม่ลูกทราเจ้านี่เนาะอโอเคโอเคเดี๋ยวบ้านเต็งคำจะพาให้ทำผสมเบิ้งเฮือนนี่เฮือนเพิ่นอนทำผสม,มเฮือนเอ้ย เฮือนไอเย่เนาะเมีอะไรสือแท็กอืมสาระแอ็กบุ้นเนาะเฮนือนนานในเฮือนเพื่อนนี่เดี๋ยวเอาขอบใจหลายๆเด้อขอบใจเด้อเด้อนี่นะเนาะทำภูเขียวเฮือนเพื่อนเพื่อนอยู่กันสี่คนเนาะเฮือนไอเย่เนาะจะไอแท็กซื้อเพื่อนเนาะอน๋อท่านผู้ชมหลังจากที่บ้านตึกข้ามขึ้นไป อ่าเบิ่งเฮือนอาแแจเนาะที่ว่าเพิ่นกะออกเฮือนจากพ่อแม่เพิ่นกอยู่ไกลๆกันนั่แหละขะเจ้าก็อยู่กลๆกันเพราะว่าไอ้น้องเดี๋ยวก็อยู่อยู่จุ้มๆกันโอ้เพิ่นกําลังเฮ็ดหยังกินเด้เนาะเนาะไน้าป่าเนาะเราใมวบเดี๋ยวไปเบิ่งกนเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งเฮือนหลังนั้นจักหน่อยนึงเนาะเพิ่นกําลังเฮ็ดลาปูลาป่าโอ้เบิ่ง ยหมผ่าแหนมแรงๆเนาะเพราะว่ามีโอกาสได้มาแล้วก็สีได้เลาะให้มันอ่าทั่วถึงเลยเนาะเมือนี้เดีย๋ยวโอ้เสียงฝักลาบเพิ่นสบายดีผู้ใดอย,ยู่แน่นี่กำลังเฮ็ดกินฮะนี่ป้าเฮ็ดจังกินเด้่คือว่าฝักปุกปุ๊กปกปกอยู่โอ้ขอขึ้นเบื้องแน่ได้บนนี้ขึ้นทางนี้ได้บ่ โอ้คันใดเพิ่นนั่นเนาะเดี๋ยวโดยๆๆๆโอ้โหคูคักเลยอ้าคอกเป็ดคอกไก่เพิ่นท่านผู้ชมสิโอ้บรรยากาศเฮือนซานเพิ่นนี่ก็ถือว่าได้บรรยากาศเอ่อเก่าแก่อยู่เนาะเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งเพิ่นกําลังเฮ็ดกินท่านผู้ชมก็อยากสมึนๆหน่อยนึงเนาะอเามาค่ําลดอ้ลูกเต้า Các con thì lục gì? 9 con 9 con? oh Ồ Nhi Lục của cô đã rồi bớt rồi đó Ồ, thì lục của con, thằng Sơm Dùm nằm cạnh này, nó Ồ, mẹ bớt rồi Ồ, lục của cô bỏ Hahahaha Ồ Bận là thắc mẹ rồi đấy, thằng Bồ với ơi, hù

เสื่องลูกเดีเอาไล่มาดูลูกคนผูดทำอิซถูกลูกโกยโกยเดี๋ยวเด้อมาถามเลยครับถามอีแม่กันคือผู้โก้ยเหรอโก้ยพู้ที่สองเนยโอยโอยผู้ที่สามช่วยอืมอาไล่ต่อไปช่วยเลยอืมดุยอืมดุยตายมัดมัดได้เอาเอามามาดูมารวมๆเดี๋ยวมองดู ผู้ใดเนี่ยโซ่ตัวห์คะมาเบิ่งดูมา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 พี่มาพี่มาหาบ้าพี่มะพี่มานั่งอยู่นี่มาลูกมามาไว้มาไว้มามามาโอ้ลูกคนเก้าคนครบแล้วบนนี่ฮะเออลูกเจ็ดเออลูกเจ็ดคนเก้าทางพ่อแม่เนาะคุณน่ะโอ้ เก้าคนท่านผู้มอยู่เพื่อนเพื่อนนี่เก้าคนกะเพื่อนสิจื้อซื้อลูกเจ็ดคนนี่กับขันเ้ามาหยามไม่นี่กับบัวยักษ์หูวไดเนี่ยโอ้เข้าใจเข้าใจเบิ้งมาเบิ้งพี่มาเบิ้งเพื่อนกำลังพักปู้พักป่าพี่ท่านผู้ชมทีอาหารแรงลาบป่าเนาะ อ๋อขอให้แซบแซบมันมาเนอะขอให้กินแซบกินนัวลูกเจ็ดคนออแล้วก็เกาคนเนาะอยู่เพื่อนน้ำกันค่ะโอ้โอปุ่นขอบคัวใหญ่เนาะขอบใจเด้ไอเดอขอบใจหลายๆ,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 ๆ อนัน,นทบุษรม,มันนะกัเป็นอีกหนึ่งครอบครัวเนาะที่บ้าเตียงค้ได้ขึ้นไปสัมภาษณ์เนาะซึ่งว่าเพื่อนอ่ามีลูกเจ็ดคนอยู่น้ำกันเนาะในหลังน้นเพื่อนกำลังเฮ็ดยู่เฮ็ดกินกับเป็นภาพบรรยากาศที่มีความสุขเนาะลูกเต้าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาฮะนะจังใดกับอ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับบ้าเตียงค้แน่เลยกักดแชร์กดอย่างเพื่อเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวเพื่อว่าให้พวกเขาหามีคลิป หน้าไปเรื่อยๆเนาะไปยามพี่น้องป้องไฟอยู่ในของเขตสุน,นบทแบบซีแหละอยู่ในกันไปเงยาวถ้าบุมีท่านผู้ชมบ่าวเต่ยงข้ามกะบ่มีกําลังแห่งใจในการไปถ่ายคลิปอีดีบัตรซีเนาะจังไรกะฝากติดตามบ่าวเต่ยงคำนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้มาที่นี่บ่าวเต่ยงคำพร้อมด้วยที่เมาืางสิลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจ